พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ก้าวออกไป สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับผมจะขอนำพระวจนะธรรมของพระเจ้ามาอ่านตอนหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการเตรียมจิตใจของเราทั้งหลายก่อนที่จะศึกษาพระคำของพระเจ้าร่วมกัน ในวันนี้นะครับและเมื่อคุณผู้ฟังฟังข้อพระคำของพระเจ้าตอนนี้อยากจะให้คุณผู้ฟังลองตั้งคำถามว่า พระคำของพระเจ้า มีความหมายอย่างไรกับชีวิตของท่าน และพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่ผมจะนำมาอ่านเพื่อเป็นการเตรียมจิตใจของเราทั้งหลาย อยู่ใน พระธรรมฮีบรูบทที่11ผมจะนำมาอ่านตั้งแต่ข้อ1เป็นต้นไป มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้เป็นความรู้สึกมั่นใจว่า สิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง โดยความเชื่อนี้เอง คนในสมัยก่อนก็ได้รับการรับรองจากพระเจ้า โดยความเชื่อนี้เอง เราจึงเข้าใจว่า พระเจ้าได้ทรงสร้างกัลปะจักรวาลด้วยพระดำรัสของพระองค์ ดังนั้นสิ่งที่มองเห็น จึงเป็นสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่ไม่ปรากฏให้เห็น เพราะอาเบลมีความเชื่อ จึงได้นำเครื่องบูชาอันประเสริฐกว่าของคาอินมาถวายแด่พระเจ้า ซึ่งทำให้ท่านได้รับการรับรองว่าเป็นคนชอบธรรม พระเจ้าก็ได้ทรงยืนยัน โดยการทรงรับของถวายของท่าน แม้ว่าอาเบลตายไปแล้วก็จริง แต่เพราะท่านมีความเชื่อ ท่านจึงยังคงพูดอยู่ เพราะเอโนกมีความเชื่อ ฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงรับท่านขึ้นไป เพื่อไม่ให้ท่านประสบกับความตาย ไม่มีผู้ใดพบท่าน เพราะพระเจ้าทรงรับท่านไปแล้ว ก่อนที่ทรงรับท่านขึ้นไปนั้น มีผู้เป็นพยานว่าท่านเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้ว จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็ไม่ได้เลย เพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้าได้นั้น ต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ เพราะโนอาห์มีความเชื่อ ฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงเตือนให้รู้ถึงเหตุการณ์ที่ยังไม่ปรากฏ ท่านจึงยำเกรงและต่อเรือใหญ่ เพื่อช่วยครอบครัวของตนให้รอดพ้นจากความตาย และด้วยเหตุนี้เอง ท่านจึงได้ติเตียนชาวโลก และได้เป็นทายาทแห่งความชอบธรรม ซึ่งบังเกิดมาจากความเชื่อ เพราะอับราฮัมมีความเชื่อ ฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงเรียกให้ท่านออกเดินทางไปยังที่ซึ่งท่านจะรับเป็นมรดก ท่านได้เชื่อฟังและได้เดินทางออกไป โดยหารู้ไม่ว่าจะไปทางไหน เพราะความเชื่อของท่าน ท่านได้พำนักในแผ่นดินซึ่งพระเจ้าทรงสัญญาไว้นั้น คือได้พำนักในเต็นท์เป็นคนต่างด้าว ดังอิสอัคและยาโคบ ซึ่งเป็นทายาทด้วยกันตามพระสัญญาอันเดียวกันนั้น ท่านได้เฝ้ารอคอยนครที่ตั้งบนรากฐาน ซึ่งพระเจ้าทรงเป็นนายช่างและทรงเป็นผู้สร้าง เพราะนางซารามีความเชื่อ นางจึงได้รับพลังตั้งครรภ์เมื่อชรามากแล้ว เพราะนางถือว่าพระองค์ผู้ได้ทรงประทานพระสัญญานั้นทรงเป็นผู้สัตย์ซื่อ เหตุฉะนั้นจากชายคนเดียวซึ่งเกือบจะกล่าวได้ว่าเป็นเสมือนคนที่ตายแล้วนั้น ก็ได้ทำให้มีผู้สืบเชื้อสายเกิดมามากมายดังดวงดาวในท้องฟ้า และเป็นดังเม็ดทรายอันนับไม่ถ้วนที่ฝั่งทะเล คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมที่ผมได้นำมาอ่านเพื่อเริ่มต้นรายการวันนี้นะครับเน้นอยู่เรื่องเดียวนั่นก็คือเรื่องความเชื่อ ตั้งแต่ฮีบรูบทที่ 11 ข้อ 1 ได้พูดถึงความหมายของความเชื่อในมุมมองของพวกเราทั้งหลายที่เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าความเชื่อนั้นหมายความว่าอย่างไร และหลังจากนั้นก็ได้อธิบายถึงผู้ที่พระคำของพระเจ้าพระคัมภีร์ได้บันทึกเอาไว้ว่าคนแต่ละคนแต่ละท่านมีความเชื่ออย่างไรแล้วผลจากที่พวกท่านเหล่านั้นมีความเชื่อและไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้านั้น ได้เกิดอะไรขึ้นในชีวิตของพวกเขาได้เกิดอะไรขึ้นในชีวิตของลูกหลานเชื้อสายของพวกเขาและได้มีผลกระทบอย่างไรต่อผู้คนรอบกายและต่อพวกเราทั้งหลายในปัจจุบันนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับใจความสำคัญที่ผมอยากจะยกมาให้คุณผู้ฟังได้พิจารณาถามว่า ความเชื่อในชีวิตของผู้คนทั้งหลายที่เราได้อ่านผ่านไปนั้น มีความหมายและได้ มีบทเรียนอะไรบ้างสำหรับชีวิตของท่านในวันนี้ ท่านมีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเทียบเท่ากับผู้คนเหล่านั้นหรือยัง และด้วยความเชื่อที่ท่านมี ในองค์พระผู้เป็นเจ้านั้น ท่านได้เห็นหมายสำคัญสิ่งใด เกิดขึ้นในชีวิตของท่านบ้างแล้ว และท่านมีความหวังที่จะส่งต่อส่งไม้ต่อความเชื่อนี้ไปยังเชื้อสายของท่านไปยังผู้คนรอบข้างท่านมากน้อยเพียงใด และท่านได้มีชีวิตอยู่เพื่อส่งเสริมและรักษาปกป้องความเชื่อนี้ให้ยั่งยืนต่อไปได้อย่างไร และที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งนั้นก็คือท่านตอบสนองต่อความเชื่อที่ท่านมีในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างไร ที่ผมนำข้อคิดนี้มาเริ่มต้นรายการของเราทั้งนี้เพราะว่าวันนี้นะครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกัน ในพระธรรมกิจการบทที่10ข้อ23เป็นต้นไปนั้นเราจะมาดูว่าผู้รับใช้พระเจ้าท่านตอบสนอง ในการทรงเรียกของพระเจ้าก้าวเดินออกไปรับใช้พระเจ้าตามที่พระเจ้าได้ทรงเรียกท่านให้ออกไปนั้นท่านมีความเชื่อและไว้วางใจและปฏิบัติตามความเชื่อนั้นอย่างไรบ้าง เราจะมาศึกษาด้วยกันในชีวิตในการดำเนินชีวิตในการรับใช้พระเจ้าของท่านเปโตรที่ท่านตอบสนองด้วยความเชื่อและไว้วางใจในการทรงเรียกในคำสั่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าของพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างชัดเจนอย่างเข้มแข็งและเอาจริงเอาจังนะครับ ดังนั้นชื่อเรื่องของรายการที่เราจะศึกษาด้วยกันวันนี้จึงตั้งชื่อเรื่องว่า ก้าวออกไปหรืออาจจะบอกว่าก้าวออกไปด้วยความเชื่อนะครับ และสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาอ่านร่วมกันวันนี้ครับ อยู่ในพระธรรมกิจการบทที่ 10 เราจะอ่านตั้งแต่ข้อที่ 23 เป็นต้นไปจนถึงข้อที่ 33 นะครับ พระธรรมกิจการบทที่ 10 ข้อ 23 ถึงข้อ 33 มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เปโตรจึงเชิญพวกเขาเข้าไปข้างใน และให้พักอยู่ที่นั่น วันรุ่งขึ้นเปโตรลุกขึ้นไปกับพวกเขา และพี่น้องบางคนที่เมืองยับฟาก็ไปด้วย วันต่อมาเขาทั้งหลายไปถึงเมืองซีซาริยา โครเนลิอัสกำลังรอคอยพวกเขาอยู่ และเชิญญาติพี่น้องกับเพื่อนสนิทมาประชุมร่วมกัน เมื่อเปโตรมาถึง โครเนลิอัสก็ต้อนรับเปโตรและทรุดตัวลงแทบเท้าท่าน เปโตรจึงประคองโครเนลิอัสให้ลุกขึ้นและกล่าวว่า จงลุกขึ้นยืน ข้าพเจ้าก็เป็นเพียงมนุษย์เหมือนกัน ระหว่างที่กำลังสนทนากัน เปโตรเข้าไป และเห็นคนจำนวนมากมาอยู่รวมกัน จึงกล่าวกับคนเหล่านั้นว่า พวกท่านทราบแล้วว่าการที่คนยิวจะคบหาหรือเยี่ยมเยียนคนต่างชาติถือว่าเป็นเรื่องต้องห้าม แต่พระเจ้าทรงสำแดงแก่ข้าพเจ้าแล้วว่า ไม่ควรถือว่าคนหนึ่งคนใดไม่บริสุทธิ์หรือเป็นมลทิน เพราะเหตุนี้เมื่อท่านใช้คนไปเชิญข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงมาโดยไม่ขัด ข้าพเจ้าขอถามว่าที่ท่านเชิญข้าพเจ้ามานี้มีจุดประสงค์อะไร โครเนลิอัสจึงตอบว่า4 วันที่แล้วขณะข้าพเจ้ากำลังอธิษฐานอยู่ในบ้านของข้าพเจ้าราวๆตอนนี้คือบ่าย 3 โมง มีคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าข้าพเจ้า สวมเสื้อผ้ามันวาวระยิบระยับ คนนั้นกล่าวว่า โครเนลิอัส พระเจ้าทรงระลึกถึงคำอธิษฐานและการทำทานของท่านแล้ว เพราะฉะนั้น จงใช้คนไปเมืองยับฟา เชิญซีโมนที่เรียกว่าเปโตรมา ท่านอาศัยอยู่ในบ้านของซีโมนช่างฟอกหนังที่ริมฝั่งทะเล ข้าพเจ้าจึงใช้คนไปเชิญท่านมาทันที การที่ท่านมาก็ดีแล้ว เวลานี้เราอยู่กันพร้อมหน้าเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าเพื่อฟังสิ่งสารพัดที่พระองค์ตรัสสั่งท่านไว้ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมกิจการบทที่10ข้อ23ถึงข้อ33ที่ตอนเราอ่านผ่านไปวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวเหตุการณ์ที่เปโตรได้ร่วมเดินทางไปกับคนแปลกหน้าซึ่งไม่ใช่คนยิว เพื่อที่จะไปพบกับนายทหารชาวโรมัน ทั้งที่ไม่รู้เหตุผล ในการที่จะไปนั้นว่าไปทำไม และนี่ถือได้ว่าท่านเปโตร ก้าวเท้าเดินออกไปด้วยความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ที่หนักแน่นมาก เหมือนที่ในพระธรรมที่เราอ่านผ่านไปเปโตรได้พูดถึงภูมิหลังได้พูดถึง ธรรมเนียมปฏิบัติ ที่ชาวยิวมักจะปฏิเสธในการที่จะเข้าร่วม ปฏิสัมพันธ์หรือมีโอกาสพบปะกับผู้คนที่เป็นคนต่างชาติโดยเฉพาะคนที่ไม่เข้ารีตหรือคนที่ไม่ได้เข้าพิธีสุนัต คนยิวจะถือว่าคนเหล่านั้นเป็นมลทินและเป็นคนไม่สะอาดเขาจะไม่ร่วม กับใครๆก็ตามที่ไม่ใช่เป็นคนยิวที่เข้าสุนัตนะครับดังนั้น งานนี้เป็นงานแรกเป็นครั้งแรกที่เปโตรก้าวเดินออกไป ไปสู่ คนต่างชาติไปยังครอบครัวไปยังบ้านของคนต่างชาติซึ่งถือได้ว่าการกระทำอย่างนี้เป็นเรื่องที่ผิดวิสัยมาก เหมือนที่เปโตรได้กล่าวเมื่อท่านไปถึงบ้านของโครเนลิอัสไว้ในกิจการบทที่10ข้อ28เอาไว้ดังนี้ว่า พวกท่านทราบแล้วว่าการที่คนยิวจะคบหาหรือเยี่ยมเยียนคนต่างชาติถือว่าเป็นเรื่องต้องห้าม แต่พระเจ้าทรงสำแดงแก่ข้าพเจ้าแล้วว่า ไม่ควรถือว่าคนหนึ่งคนใดไม่บริสุทธิ์หรือเป็นมลทิน เพราะเหตุนี้เมื่อท่านใช้คนไปเชิญข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงมาโดยไม่ขัด คุณผู้ฟังครับ การตอบสนองต่อการทรงเรียกและต่อนิมิตที่พระเจ้าสำแดงแก่เปโตรในช่วงเวลาที่ท่านอธิษฐานเมื่อตอนที่แล้วที่เราได้อ่านผ่านไปนั้น ที่ท่านได้เห็นมีผ้าผืนใหญ่ลอยลงมาจากฟ้าและในนั้นเต็มไปด้วยสัตว์สี่เท้าสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ที่เป็นมลทินทั้งหลายและพระเจ้าได้ทรงมีพระสุรเสียงสั่งเปโตรว่าจงลุกขึ้นฆ่ากิน แต่เปโตรปฏิเสธว่าไม่ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นมลทินหรือเป็นสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์นั้นท่านไม่เคยรับประทาน และพระเจ้าได้ทรงยืนยันให้เปโตรได้ยินดังนี้ว่า สิ่งที่พระเจ้าทรงชำระแล้วเจ้าอย่าว่าเป็นสิ่งไม่บริสุทธิ์ คุณผู้ฟังครับเหมือนที่เราได้คุยกันไว้นะครับว่านิมิตที่พระเจ้าทรงสำแดงให้ปรากฏแก่เปโตรในเวลานั้นไม่ใช่เป็นแต่เพียงเรื่องอาหารการกินเรื่องการกินการดื่มเท่านั้นนะครับแต่กำลังหมายถึงการที่ใช้ชีวิตร่วมกับผู้คนที่พระเจ้าได้ทรงสร้างไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะเป็นทาสเป็นไทยหรือจะเป็นคนต่างชาติหรือจะเป็นคนยิวอย่างไรก็ตามถ้าพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาชำระแล้วไม่มีใครเป็นมลทินอีกแล้วทุกคนสามารถเข้าร่วมรับพระคุณในการชำระให้พ้นมลทินบาปได้เท่าเทียมกันไม่เลือกหน้าว่าเป็นใครนะครับ ขอเพียงให้คนของพระเจ้านั้นตอบสนองการทรงเรียกและรับใช้พระเจ้าด้วยความเชื่อเหมือนที่เปโตรได้กระทำนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้ได้สอนอะไรบ้างเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อจากท่าทีของเปโตร สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนนั้นก็คือว่าเปโตรได้กระทำสิ่งเหล่านี้ตามที่พระเจ้าทรงบอกให้กระทำการกระทำตามความเชื่อ ไม่ได้หมายความว่าต้องรีบร้อนลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งทันทีทันใดแบบหน้ามืดตามัวนะครับโดยที่ยังไม่ได้อธิษฐานเพื่อที่จะทูลถามพระเจ้าอย่างชัดเจนเลยว่าพระองค์ทรงอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เหล่านี้หรือเปล่า แต่ถึงอย่างไรก็ตามเปโตรเขาก็ไม่อาจที่จะรั้งรอจนกระทั่งจะได้รับคำตอบทุกอย่างอย่างชัดเจน แต่เปโตรยอมออกจากบ้านมาแม้จะไม่รู้ว่าการเดินทางครั้งนี้มีจุดประสงค์อะไร แต่เราก็รู้แล้วนะครับว่าพระเจ้าได้ทรงเตรียมการเรื่องนี้ให้กับเปโตรก่อนหน้านี้ผ่านนิมิตที่เราได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ คุณผู้ฟังครับหลายครั้งเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราไม่พร้อมที่จะก้าวออกไปด้วยความเชื่อเหมือนกับเปโตร แต่ความจริงแล้วนะครับหลายต่อหลายครั้ง พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมเราไว้ให้พร้อมสำหรับภาระหน้าที่ที่รอเราอยู่ข้างหน้าอย่างเงียบๆโดยผ่านประสบการณ์ที่เราเคยได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้าผ่านมาแล้วนะครับ ซึ่งในพระคำของพระเจ้าในวันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนุนใจเราทั้งหลายได้ด้วยเช่นเดียวกันว่าขณะที่เราเริ่มต้นออกเดินทางตามความเชื่อนั้นเราอาจจะไม่รู้รายละเอียดทั้งหมดในสิ่งที่รอเราอยู่ข้างหน้า แต่พระเจ้าทรงรอคอยที่จะเปิดเผยให้เรารู้เรื่องที่เราจำเป็นต้องรู้ในเวลาที่เหมาะสมตามลำดับขั้นตอนต่างๆที่พระองค์ทรงเตรียมเอาไว้แล้วนะครับขอเพียงแต่เรากล้าที่จะตอบสนองด้วยความเชื่อติดตามพระดำรัสสั่งของพระองค์ก้าวเดินออกไปแล้วเราจะพบว่าพระเจ้ามีคำตอบทุกสิ่งอยู่ที่นั่นรอเราแล้วครับ เอาล่ะครับคุณผู้ฟังครับผมจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าปกป้องคุ้มครองและอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
เมื่อพระเจ้าตรัสเรียกด้วยเสียงแผ่ว กังวานแวว ดังว่าเจ้ารักเราหรือ องค์พระคริสต์ ทรงทำน้ำระบือ ทรงเรียกชื่อถามเรา เฝ้าห่วงใย ด้วยความรักเมตตา ไม่สิ้นสุด เปรียบประดุจ สูงค่า กว่าสิ่งใด ให้เรารัก ต่อพระองค์ด้วยสุดใจ และเทิดไว้เหนือกว่า ค่าชีวิต เมื่อพระเจ้าตรัสเรียกด้วยเสียงแผ่ว กังวานแววดังว่าเจ้ารักเราหรือ องค์พระคริสต์ ทรงธรรม น้ำระบือ ทรงเรียกชื่อถามเรา เฝ้าห่วงใย ด้วยความรักเมตตา ไม่สิ้นสุด เปรียบประดุจ สูงค่า กว่าสิ่งใด ให้เรารักต่อพระองค์ด้วยสุดใจ และเทิดไว้เหนือกว่าค่าชีวิต